สบายดีพี่น้อง ฮึบพับฮึบพับ สบายดี เมื่อนี้มาอยู่
มันบอกเบิดนะว่าจะเอา
ลาน สากล
ค่ะ สามอันร้อย
มันอยากถือเดี๋ยวเขาก็จะแบบถือไป
แม่นบ่ สิเป็นหยังเดี๋ยวถือไปถือมาอยู่
ลานสากลบางเตาซองเมกพี่น้อง
เลือกเอาไว้ที่หลัง
บายดีพี่น้อง
มากับบอลอน
ไปไทยไปไทยมัน แต่เขาเฉยไปจะบอก
สิครับ สิกามสิกามไปไทยว่าเอาหนังสือมาเนี่ยเนี่ยปิน เฮ็ดเนี่ยได้เนี่ยนี่จะได้สิได้ไป
บ่จ้างนะ เขาว่าคอไปก็ได้
มีบ่ใบร้อยเอามายืมในที่ใบร้อย
ขอไปก็ได้อยู่เพิ่นว่า
มีบ่ใบร้อย
ถามตำรวจในท้องถิ่นเพิ่นว่า
ร้อยหนึ่งวันนี้
ขอไปก็ได้
อันละร้อยวันนี้
เมื่อนี้มาหับเอาบ่าวสุกบ่าวน้อยและก็ทีมงานเพิ่นกลับจากประเทศไทย
จังหวะอันละร้อย ไปพี่น้อง
ได้หน่อไม้
เบิ่งกัน
ได้ผึ่งได้ผึ่ง
ซื้อลูกเผิงอ้อยหนักเฮ้ย ครับครับครับ ย่างขามด้านพี่น้อง เบิ่งบ่าวบ่าวรอนสิผ่านบ่ เพิ่นบ่มีหนังสือมานี่สิได้ผ่านอยู่บ่นี่ <laughs> บ่ยานเข้าให้ตีกลับอยู่หมอรอน
จับออกจับเขาสองจับ
<laughs>
คือตอนนี้เฮาขอเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าพี่น้องขอไปตลาดข้าวเดียว
ก็ก็ฟังเล่าวนี่ได้
แม่นขอเจ้าหน้าที่เพิ่นได้นะมีแต่ว่าเพิ่นว่าเออไปขอฟังไทยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปได้อยู่บ่เดี๋ยวถามเบิ่งเนาะว่าสิเข้าไปได้อยู่บ่
คันบ่ไหลก็ถือเจ้าอยู่คนแรกขามแดนเลยได้จะได้
จะได้กับ ซอยเบิ่งกันได้เลย ถึงชับคอยเบิ่ง
ไปไปไป ขามขามอุโมงค์ไป พาหมอรอนไปถือจับก่อน
พวกจะไปจับในคนสิยากไปเด้อ
อ่า <laughs> นี่ได้หลักฐาน นี่ได้หลักฐาน
ที่จริงอย่างนี้ก็ได้
โอ้ย
ฮอดแล้วไทยพี่น้องฮอดแล้ว
เขามาถูกต้องตามกฎหมายแล้วพี่น้องบ่ได้ลักลอบได้นี่
แม่
นี่ไว้หลักก็เพราะว่าเพิ่นเขียนให้เพราะว่าเขามีเอกสารครบเนาะ
มีติดตามให้
ติดตามหนึ่งคน
ติดติดตามหนึ่งคน
ไปเฝ้าเลาะเดี๋ยวนั้นเด็ก
ฮะเอาอย่าง เห็นทุเรียน
อ่า
ถามมาเดี๋ยวพี่น้อง
นี่แหละสิ่งที่ต้องขอหม้อเนาะ
มาสื่อของน้อยหนึง
สากดเงินก่อนคราวนึง
ก่อนกลับเนาะ
เอาบ่ไปซื้อของมาฝากเมียได้บ่
ฮะ
มาทั้งขี่มอนี่
เออ
ถือยังวะ
เดี๋ยวจะพัน
บ่มีอยู่
มีสองพันยาวจากพัน
โอ้มีอยู่
มีอยู่พันหนึ่งใหญ่มาก
พันหยังพันกีบ
ฮะ
ซื้อไปฝาก
พันบาทนี่แหละ
เออไข่เยอะเหรอพันกีบ
ไปฝากอันแม่ม่านแต่ว่า
เอาตอนนี้เราก็เข้ามาในเซเว่นมาเจอแอร์หนาวๆ
หนาวคักพี่น้องเอ้ย
ซื้อขนมซะก่อน
แอร์ยังไม่หนาวแต่
บ่รอนว่าสิกินเบียร์สุดท้ายว่าเขาบ่ทันขายเบียร์บ่เปิดให้ขายบ่ทันฮอดห้าโมง
แอร์ของเซเว่น ไปซื้ออาหารนอกก็ได้
ซื้อข้างนอกได้ได้ได้ไม่มีปัญหา ซื้อแล้วแม่หมอนี่เอายังให้เมีย เข้ามาในเซเว่น เอาเอานมเอาเอาไปให้เมียใส่กระตาเด้อ นี่ย่างแล้วว่ะเดินเองแล้ว
อันได้ไปซื้อเป็นบักไม้ที่ผมซื้อ อิหยังล่ะนี่
ของข่อย
เป็นโทเท่าไดนี่
อันละห้าบาท
เนี่ยเดี๋ยวหน่อยเถอะจ้ะ
พอแล้ว
บ้านเรา
กินน้ำรส ถูกหน่อยดิ ขึ้นโอ้ย โอ้ยขึ้น ความยางความหย่องข้าวหนึ่ง ให้อูบอีกแล้วไปพอแล้วเมื่อ บอลอนนี่บ่ทันไหนยัง
ไปหาซื้อบักไม้เอา
ปะปะ
ข่อยมากขนม
ซื้ออิหยังล่ะตะโก้
ตะโก
ตะโก้
นี่ของอีแม่เราเฮ็ดงานกับแบบนี้มันที่ไปซื้อไป
สามกล่องห้าสิบสามสามถาดห้าสิบ
สาม สามอันห้าสิบ ไปเดี๋ยวไปของน้ำมาบอก
อันนี้ เดินตลาด
ไม่ใช่ละ
จักโมโหทางไปใส่ มาเมื่อนี้เดินตลาดอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
แม่นหยังนะ
ผัดไข่
ผัดไข่
กล่องละยี่สิบบาท
ห้าบาทครับ
ซื้อไปฝากอีแม่อีกแล้ว
ของกินหลายอยู่เนาะ
แม่เนาะซ้ำเมื่อตลาดนัดเนาะ สามกล่องบ่จะเอื่อย ทาโกะลูกละห้านะคะ สามกล่องหาที่ ก็ได้ ไม่ได้ลูกค้า ถ้าสาวขายชิ้นละสิบห้า เอาเอากล่องร้อยหนึ่ง เอาอีกแล้วหากล่องไปเพื่ออีแม่ละจ้ะยามวนเนาะ
ซื้อไป <laughs> มาเสียได้ได้ซื้อหลาย
มาต้องคิดฮอดอีแม่ไว้ท่า อืม แต่ผู้เฒ่าเพิ่นกินมันสิแบบมันสิอ่อนๆนุ่มๆมาดิ
ให้แม่ซื้อทุเรียนก่อน อันนี้ขอจับไว้ ก่อนกลับ
ทุเรียนก่อน <laughs> เด็กมา
โลละเท่าไหร่ดิ ร้อยสามสิบบาท
ยันได้บ่
มามา
ยักโลเลยตัวนี้
ผมไหม อืม
เบิ่งเบิ่งยาบ้านนี่กันเลย เบิ่งเอาตัวซื้อ
ซื้อจักโล
เดี๋ยวเขาเบิ่งเบิ่ง ฮะ ลองสั่งเบิ่งเอ้าจะย่างไปเบิ่งกล่องโฟมจักก่อนไป
ย่างจะได้ดุไหม
โอเค
ผู้เดียวใครเด้
กินติดกินมื้ออื่นบ่
เอาลูกเดียวกับพ่อเด้อ
เดี๋ยวย่างบ่อิ่ม
ตอนนี้บาลอนหายแล้วพี่น้อง บาลอนถือจับ ถือจับเลยล่ะบ่เห็นเลย ถือจับแล้วบ่ยักบ่เห็นแล้ว <laughs> ผู้ว่าหายไปไสว่าไปขอห้องน้ำหายเลยนี่ ตอนนี้สิขามฟ้าได้เนี่ย
โอ้โหมากเขาขาย
นี่ บาลอนหายแล้วพี่น้องเอ้ยขามกลับฟ้าเพิ่นน่ะวะเนี่ย ปล่อยให้อยู่นี่ละ
ลองเบิด
พอโตแล้วพี่น้อง
เกมแล่นไปแดดบ่เกม
คิดว่าคิดว่าถือจับเลย
รถเด้อรถเด้อ
ยังอยู่ยังอยู่คือเก่า
ไปหาห้องน้ำถามหาถามหาแถวน่ะ
กล่องโฟมขายบ่อย ขายจังไหนดิ
อาจจะซื้อกองโฟม
ใบละร้อย ใบยาวๆร้อยสาว
กองมือสองนี่วะ
เอาไปใส่ยังวะ
สิเอาไปปลูกผักซื่อๆอ่ะ
ปลูกผัก ปลูกผักเหียงนี่บ่
โอ้เพิ่นจะเอาไปใส่ปลูกผักเดี๋ยว
คือแพงใช่ละ ใบละร้อยพอ บ้านเฮาก็หาซิบไปเลย
เออซื้ออยู่บ้านเฮา
ตกใบละร้อยไปเด่น ขนาดมือสอง ระยะละเบิ่งตัวใหม่ ไปถามมันใหม่ก็ได้ ระวังรถ
โอ้ย
นี่ดู
ใส่คุกใส่ปลาหมึก
บ่บ่
ก็มีได้สูงมันนี่
อ๋อกองแซลมอนกองปลาแซลมอนบ่
กล่องไอ้นี่แหละครับนี่
โอ้
นี่นี่อยู่ท้ายรถผมเนี่ยครับเดินไปดูสินี่ ผมโยนขึ้นรถเมื่อกี้นี่
ได้กองเมื่อละเอามาปลูกผักก่อนวะเนี่ยกองหนึ่งเศร้าบาทพี่น้องพ่อซื้ออยู่เด้ ไปถามฝากข้างเมืองนั่นกองละร้อยว่าซั่นแล้วขาย นี่ ที่เอาไว้เมื่อปลูกผักพี่น้อง มาได้กองอยู่นี่ละ เอาเมื่อจากไหนเนาะวะเนี่ย ต้องให้ใส่ล้อเขาเลยล่ะพี่น้องไอ้มันหลายแน่ คือสิจังล้อเขาเจ้าขนเมื่อคือเก่าหั่นแหละ มันหลายหลาย เอาเมื่อบ่ไร
สามร้อย
ซื้อไปซื้อไว้มาซ้ำเสีย
เออก็ว่า
ซื้อซื้อบริเมา
บ่ได้เมา
สองคนเป็นเมา
เดือแต่ได้เงินพันหนึ่ง
นี่เดือนสามร้อยเบิร์ดแต่ได้สิกู
ไว้หรอ
บริเบิร์ดเลยนี่
เออ
แต่ปลาหมึกสามโล
มาสิว่าจ้างลอกก็จะได้จ้างของเก่านะ
แล้วไอ้เหลือหกสิบบาท
ปลาหมึกอย่างละโลโลไปโหลด อย่างละโลละโลนี่ไปส่งถึงบ้านเลย
แถมไปเรื่องไปขาดท้ายเลย
มันกองนี้ว่าพ่อก็เอากองนั้นมาใส่อีก
ได้อยู่บ่
ใส่อีกกล้องก็ได้
ในเขียนชื่ออยู่ชื่ออยู่บ่นี่ สามร้อย
แล้ว
บ่สอนลุงเลยสิเด้อ
บอกเลยว่าเจ้าอยู่อยู่ไกลหลาย
โลนึงคือกันราคาเดียวกันนะบ่บ่สามร้อยตีกันแล้วนะ
ร้อน
อ่ะเขียน
รอรอก็ได้
ร้อน นี่ไปเอารอยเออ
คนลาวลาวเบิด
โอ้
ลาสองอัน
แล้วก็คนเล่า
เอาตาเนี่ยเอาตัวนี้
ไข่บ่ดูเหรอเอาไข่เอา
เออ
เอาซา
เอา
เอาเอา
ไข่เดี๋ยวเดี๋ยวพอไข่ให้
สามโลร้อย
เมื่อแล้วบัดนี้เมื่อแล้วเมื่อแล้วบัดนี้เมื่ออีดีบัดนี้ เมื่อแล้วเมื่อแล้วบัดนี้เมื่ออีดีบัดนี้ เมื่ออีดีแล้ว ไปแล้ว กลับแล้วพี่น้องกลับแล้วบัดนี้
เข้มข้นขนาด
ไป ต่อไปไปหับเอาทีมงานบาซุกบัดนี้ ขายอยู่ตั้งดุมนะ
ซื้อแต่สองฟองหันบ่
ไปย้ายรสชาติเบียร์ไทย
แสบมันนะอันนี้ซิงไงนี่
ซิงบ่
ฟองหนึ่งสี่สิบบาท
สี่สิบบาทจ้ะ
โมเมนต์ ก็ก็ตามมามิแต่ว่าตาไอรอนไอรอนแล้วตาซื้อเบียร์หาหมูก็เปิด
เออ บอกไปแน่นะ นี่นี่มาแล้วมาแล้วเติมแล้ว นี่จอดถ่ายอยู่นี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 ่ ทีมงานเปิด
ค่ะซื้อเบียร์
หาซื้อเบียร์
ของสิ
หาซื้อเบียร์เบียร์เขาเปิดขายหาหมู
ไอ้ดอดแล้วค่ะ ระวังผิวด้วยไปกวดบางเชิงเลย
เป็นยังไง
ก็เจ๊ไปหน่อยดิไอ้กี้ว่าทำพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้องสองสอง
ฮอนเต้
รถไอรอนเท่เพิ่นมาบ่ได้
เครื่องลายบ่
ฮะ
ลายบ่เครื่อง
บ่ได้ไปเลยนะ
โอ้ยจะเป็นได้แดนอันนี้มา ขอที่
เอาเบิ่งพี่น้องว่า
โอ้
สิมาฮอดบ้าน
ป้าโถ
ถามไปไทยอะไรน้อยหนึ่งขอเข้าไปขออันหนึ่งแบบไปกับคนให้บอกได้เบียร์ไทยมากิน
บ่ไปเอารถผู้ใดมาเนาะ
ไอ้ดอนมาอีหยังซั่นนี่
โอ้
ก็มารับน้องรับนุ่งแต่ว่า
ใจด
โอี้ยแม่น
ใจเด้อมาหับมือนี่
โอ้ยมีค่าส่ง
เอ้ยค่าส่งสอง
หาพัน หาพัน
บอกบอกว่าว่า ออกมาก่อนบ่ต้องมาถ่าพวกเจ้าอันนี้ ไอ้ดอนแล้วก็ถ่าซื้อเบียร์ให้จังได๋ค่ะเปิดขายห้าโมง
บายดีเด้อพี่น้อง
ถามแต่จะมุ่งถามแต่จะมุ่ง
ฮะ
สามโมงเนาะ
อ่ะ
สวัสดีพี่น้องก็ส่องไอจีเหรอ
นี่ แมน
ไปซื้ออีหยังนี่ไผซื้อนี่
อยากได้ สวัสดีค่ะ
ไผซื้ออีหยังนี่
อาหารทะเล
อยากได้หวีได้ลิ
ซื้อไปขาย
ทะเลเอื่อยจะซื้อ
เป็นซี่อย่างอีก
ซื้อไปกิน
เกนิ้ง
อืม
ซื้อไปกินวะนี่
ซื้อไปกิน
ฮะ
ปะทู
ห้าพัน
ห้าพัน อันนี้บ่เบิดนี่
เอา
โอ้เบิดห้าพัน
หาหกหกเจ็ดพันนี่พวกเพิ่นเฮ็ดนี่สองคนเพิ่นนี่ข้าวเดียว
ว้าย โดเรียนหันสามพัน
ทุเรียนก็ซื้ออีก
เอาดีมันนะเดี๋ยว
ตุ๊กตาส่วนมะนางเนี่ย โอ้ยตัวไหนตุ๊กตากอดแต่มันสิเดิน
มันถือประกัน
ข้างในบ่เบิดกันบ่
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันก็กลัวแล้วรู้
เบิร์ดจีรอกทางในก็ได้
เบิร์ดตั้งไหน
เกี่ยมันถึง
ข้างในกับเบิดอยู่หรอก
โอ้มันนี่หนาวตาย
อ้าวมันก็เบิด
เบิร์ด นั่งนานก็ซ้ำน่ะ
อัดอัดกันเข่าเบิด นั่งบ่หลังหันกะ
กูกูกู
ข้างหลังเออมันนั่นน่ะ
กูก็นั่งกลางนี่
ข้างหลัง
หาคนได้สบายหาคนได้สบายบ่หลัง
นี่บ่อีกบอนหนึ่ง
ได้ได้ได้
เฮ้ยยัดมาเลย
อันยัด
อืม
นะโอ้ย
ครับเอากลับบ้านพี่น้องเอ้ยส่งฮอดบ้านไปแล้วมื้อนี้
มียังเบาๆ
กลับบ้านแล้วพี่น้อง
โอ้
ม่วนบ่
เดี๋ยวกับซื้อ
ม่วนอยู่บ่
ผู้สาวผู้ใด
ไปจังมือวะสิ
ขอมีดเลยนะมาได้แค่
อาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออ
แน่นี่
พี่ชัยเพิ่นมาส่งโอ้ยดูแลคัก
มาส่งบ่
และ
แม่นมาส่งฮอด
มาส่งฮอดหน้าร้าน
ฮอดช่องเมฆนี่แหละ
โอ้ดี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 
ลาดช่องเมฆเด้อ
มาให้
ใจ มาส่งถึงที่
อืม
ให้
กูลงไปมากู
ให้เงินคนละสามพันอีก
ให้เงินอีก
เงินตอน
โอ้
แล้วบอกว่าคุณไปรอน้ำกันไอ้ดอนนี่ใส่ซื่อๆเห็นปะ
ไปได้ให้เงินไปอัน ช้อปปิ้งไปไปไปซื้อของ
เออ
เออ
หั้นนะกายนั่นก็มีแต่เพิ่นจ่ายเบิดเลย
คือดีแต่ว่า
เบิดพันหนึ่ง
จังว่า ดีแฮงพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นซื้อมาเป็นยังเบิดเป็นพัน
ไปเหี่ยวก่อน
เห็นอยู่บ่
หอดแล้ว
หอนนะพี่น้องเอ้ยจนค่ำจนเหมือนเนาะ
จังโมงวะเนี่ยโอ้แปดโมงวะ
แปดโมงสองทุ่มนะพี่น้อง
พี่ดึกพี่น้อง เหมือนนี่มาฮอดสามโมง มาฮอดพี่ อุ้ยหนาวหนาวแปดโมง
หอดแล้วหอดแล้ววันนี้
หอนนะ
บริการส่งถึงที บ่ส่งแต่ขามเพื่อเลย <laughs> บ่ไปส่งหัวเทื่อ
ใส่ไปเกี่ยวข้าวเลยเนี่ย
เครื่องของเต็ม
<laughs> เอาลองลองถือเบิ่ง
ไหน อ๋อนี่วะใส่ร่มเกี่ยวเขา
เสื้อ เพิ่นซื้อมาฝาก
อุ้ยราคาตัวได้ป่านนี่
อืม
เสียใจวะ
ไม่รู้ละ นี่ตัว
โอ้สีขาวอยู่วะนี่
โอ้สีขาว
เออสีขาวคือสิถึกใจอยู่เนาะ
ใส่ไปงานแต่งโอเคอยู่
เออ
ใส่ไปโรงเรียนพอดี
ไปโรงเรียนมาเลย
ว่าเสือสุภาพเขาใส่ไปงานแต่ง
อ๋อ
อ่า
ใจเด้อ
ยัง
ตัวนี้ของไอ้คน
ใส่ในห้าน้ำค่าน้ำมัน
โอ้ เออเออเออ
ขั้นสมมติว่าหนังสือแบบนี้เห็นจะก็มัก
ขอบใจเด้อ
ขอบมุกขอบใจเออ
ใส่ไอ้กี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ฮะ
หมักคะแนน
นี่พี่น้องนี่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 
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันหนึ่งพัน
ค่าน้ำมันของอีเมลเรานี่
กล้องยังคือมืดจะลืออยู่ <laughs> บ่เห็นอีหยังจ้ะ
อะไรนะ
เหมือดอยู่
ใส่สองพันหกร้อยบาท
แม่นใช่บ่
เออ
ใช่
มึงเบิ่งอันนี้มันตีมันออกแล้ว
โอ้แม่น
โอ้ได้เสือดีเลย
ผมบ่แม่น
นี่นี่นี่
อ่าพี่น้องส่งถึงที
นี่นี่
ร้อยเก้าเก้า
โอ้ตัวนี้มันส่งตัวนี้เอออันนี้ตัวนี้ สองพันหกร้อยบาท
ส่งแล้วแล้วเฮาก็
บ่แม่น
เดินทางกลับต่อบัดนี้
เอายังบ่
พัน
พอดี
ซื้อ
สอง
บอลอนมาส่งน้ำกัน
นี่ว่า
อืม
ไม่ใช่ ขอบ ขอบใจไอ้กี้เด้อมานี่
คนไปสู้คนไป
โอเคโอเค
มาส่งฮอดบ้าน
ขนลงขนลงเครื่องของเฮาสิเดินทางกลับบัด เอาเด้อของไฟเด้อเอามันครบเด้อ ลืมนะบ่ได้ส่งแล้วบัดนี้
ขอบใจได้หลายเด้อไอ้กี้เด้อ
เออ
ก็ถือไปเบิดนี่เป็นหยังสิเท่าไอ้เงี้ยกัน
มาพี่
ยานบ่คือ
ใช้อันนั้นสิเปิดแฟลชบัดนี้
เขามึงเปิดบ่ได้วะ
ไปเฮากับเมื่อคือกันพี่น้องวันนี้ ไปพอกันคลิปหน้าเนาะ
ไอ้ดอน
น้ำหอดบ้านพอดีเด้อเนาะไอ้ซีเนาะ
หากะฮอด
คลิปนี้ก็
หาเหือ
ลาไปก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเอาของมาให้ไอ้ดอนพี่น้องของฝาก
สบายดี